โอเคผมอ่านแล้ว <laughs> ผมอ่านแล้ว พอปรับภาพต่ำแล้วแม่งไม่ค่อยจะโอ้ยเฮียโดนอะไรวะร้องก่อนเลย
ขอให้โชคดีทุกคนครับ
ยังไม่ทันเริ่มเลย
เขามาเขาเล่นธนูว่ะเอาธนูว่ะธนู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 
เปิดฝั่งขาวก่อนเลยป่ะฝั่งไม่ต่ำป่ะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่เขาเอาฟังผม
ไปนู่นดีกว่า เดี๋ยวผมวิ่งมานะพี่เบิร์ต
ไอ้พี่แกไม่มืออะไร ขาวเข้าถึงแล้วว่าเร็วไหม
เอาธนู
ขาวมีรถด้วยครับ
อ๋อมีรถได้โอเคผมไปเสริมเขียวไม่มีคนมาโอเค
อุ้ยเหี้ย
ตัดทิว นัวเนียอยู่
หลับไหล ยกลูกพี่หน่อยแล้ว
ไอ้ลูกพี่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก
เป็นไงเรา
พี่ไอ้ พี่ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกเด้
ได้ทำเองทำเอง เอาไว้ในตู้อะไรไหม
โอ้ย
พี่ถอยลูกพี่ถอย
ทางพญาขาวมีฮิวเยอะปะ
เยอะอยู่
พยาขาวมีพินมีแบบมี
มหาเทพอยู่
มีเด็ก
ลอย
โดดเข้าไปแต่ skill ไม่มีอุ้ยวิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว
โนเนียอยู่ตรงเสาพยาขาว
โอเค
ลอยลอยตุ๊บป่องเลยผมเห็นพี่เมื่อกี้
มาเดี๋ยวผมโฟกัสให้เลย
ทางเข้ามาแล้วครับ
ไป มาดิโนเนียมานี่เร็วลากมาลากมามา
ในดิสเราตอนนี้มีใครอยู่ตรงกลางบ้างอ่ะ
ผมครับ
ถ้าเกิดตรงกลางเข้ามาบอกเลยนะผมมาช่วยฮิวฝั่งนี้อยู่
เข้าประตูมาแล้ว
โอเคเข้าประตูมาแล้ว
แต่ว่าเป็นพวกเด็ก
โอ้โหไม่ทันเลยเหี้ย
พี่อยู่พี่ทางขวานะพี่อยู่ขาว
โอเคผมตีมหาเทพอยู่
ตรงกลางเป็นยูดีเด็กๆอะ
นั่นใครอ่ะใครโดดออกไปอ่ะโนเนีย
เฮ้ยทุกที่
โนเนีย
ผมอะเร็วโนเนีย ไปไหนวะ
ฮิวไปไหนหมดอ่ะ
ตายจ้ะ
ไม่มีฮิว
ไปแล้วไปแล้ว
ลูกพี่มาพร้อมโนเนียรวบ
โนเนียอยู่นี่ ติดใบอยู่ผม
เร่งบอสเบิร์ดไม่ตีแล้ว
ไปไหนหมด
โนเนียโนเนียก็โดนนะบอกเลยโนเนียก็โดนอุ้ยวินวอล์กหาย
อุ้ยทีเดียวหายเลย
ไม่ทัน
ยกดิใบอุ้ยหนีหนีดิ อยู่ทำไม โอ้โห
ลูกพี่กำลังโยกลูกพี่กำลังโยกลูกพี่กำลังโยกอยู่
นี่เขาตามมานี่
ก็โดนใบไปซะ
นี่
โดนใบ
ไม่ทำ
โอเคเอาลูกพี่อะไรผมโอ้ยเป็นพินเหรอ
เอาเปลี่ยนพินแล้วเหรอ
เอ้ย
รถกดแล้วรถกดแล้วรถกดแล้วเอาเลยเร็วเร็วเร็วเขาลำพินนี่เป็นหรอกลูกพี่อะมั่วออโต้
รถลอยแล้วลอยแล้วดู
ออโต้ลูกพี่ออโต้
ออโต้จริงออโต้จริง
ออโต้
ออโต้
อุ้ย
เราเปลี่ยนแผนไหมล่าลูกพี่อย่างเดียวเลย
ทางขวาขาวแตกอยู่ใช่ไหม
โฟกัสที่ลูกพี่ไว้อะ
ได้นะ การไว้สักตีเล็กๆก็ได้ เจินจูเดินเนินนัวเนี่ยอย่าวิ่งออกเจินจูอย่าวิ่งออกเลย
ไอ้สีม่วงเราจะพอจะมีใครรักไก่ตีเรื่อยๆได้ไหมมีคนเฝ้าป่ะสีม่วง
รัดลอยโอ้ยมัน
ไม่ไหวแล้ว
เขาเนี่ยออกได้แล้ว แล้วเดี๋ยวมันจะเข้ามาใหม่
มีคนเฝ้าไหมสีม่วงของเขาอะ
มีครับมีครับ
มีคนเฝ้า
ปีเอ็กสมิธเหรอคุณมาอะไรกับผมนี่ข้างหลังก็เลยเนี่ยนี่ไง
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วหมุนแม่งหน่อย
เฮ้ยมาเทพมาโอ้โหทีเดียวอ้าวเรื่อง
นี่ไง
เนี่ยพอเปลี่ยนมาเป็นกระบี่ลีเขาเปลี่ยนไปพินเลย
โอ้ระเบิดโคตรแรงเนี่ย
กูไม่ตายกูไม่ตายอยู่กับลิตเติ้ลไม่ตายเว้ยเอา
มาแล้วพี่แจ๋วมาแล้ว
นิ่งแล้ว
โอ้โหน้ำแข็งมาเป็นคลื่น
โอ้
แข็งมาทีเดียวแตกเลยไป
เหี้ยล้ม
เดี๋ยวแรงเกิน
อย่าตามไปเล่นข้างนอกครับโฟกัสที่ป้อมอย่าตามไปเล่นข้างนอกครับโฟกัสที่ป้อม
แรงเกิน
ป้อมขวาใครตีวะเนี่ย
มีคนถ้าเขาได้สองอันไม่ได้ผมกำลังมองที่กำลังอยู่คิดอยู่ว่าจะยังไงดี
เดี๋ยวรอพระเอกแป๊บนึงพระเอกหาที่จอดรถก่อน
ถ้าเป็นไปได้ตี้ damage พยายามวิ่งไปป้อมสีม่วงครับไป gen เลือดขึ้นมา
ไปจอดรถอยู่
ส่งลูกเสร็จแต่พระเอกหาที่จอดรถแป๊บนึง
จบก่อนนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ได้เลย
ได้แค่ยื้อลูกพี่เอาไว้
สีม่วงมันมีหน่วยฮิวเนี่ยมันฮิวเติมเลือดอยู่ด้วยนะ
มานี่แล้วไอ้สัตว์
แก่ไปดีกว่า
จะได้ลำเลยว่ะ
แกลองไป
ผมอยู่ตรงกลางอยู่เนี่ย
พี่แกลองไปทุบสีม่วงให้หน่อยเลย
ไหนม่วงม่วงม่วงอะไรอ่ะ
ที่พยัคฆ์ขาวอ่ะที่มันยึดเราไปอ่ะพี่แก่บารอนพี่ต่ำก็ได้วิ่งไปสามคนลองไปดูดิ
อ่ะวิ่งไปอยู่
ว่าพอจะดึงเลือดมันกลับมาลดมันได้ไหม
พยัคฆ์ขาวมันมีลูกพี่เฝ้าพี่เบิร์ด
ลูกพี่อยู่ตรงกลางนี่พี่มานี่แล้วเห็นละ
มาแล้วเนี่ยมาพยัคฆ์ขาวเดี๋ยวผมเล่นให้
ไปกว่าให้
โอ้ยไม่
เพราะถ้าเลือดมันขึ้นไปเต็ม
ใช่เหรอไอ้เหี้ยใครระเบิดว่าทีเดียวตายเลย
เออ
ยังไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ผมยึดแล้วมามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เกมหมาฆ่ามันเกมหมาฆ่ามันเกมหมาสวย
ไอเหยวไอเหยวมันอยู่ไอเหยวมันอยู่ไอเหยวมันอยู่
อืม
ซ้ายเหรอซ้ายเหรอซ้ายสุด
รถเกาะ
ไปไปเลยความยิง
ตาย
ไปเหี้ยตาย
เลยตายไปแล้ว
มันตีกลางแล้วนะตีกลางนะ
โอเค
ครับ
กลางแตะกลางเยอะ
โนเนียอยู่โนเนียโนเนียโนเนีย
ตีได้ปะ
ตีได้ทางนี้หมดแล้วหมดแล้วครับ
เจไปตีไปตีได้ตีไปเลย
ตีได้
ยื้อกลางให้แล้วพอตีได้แล้วค่อยกลับมาตรงกลางให้ไปสีเขียวไป
ไอเหยวมานนมานะ
โอเคหมด
ไอนนเนียมันหายตัวนนเนียหายตัวอยู่
โอเคโอเค
คิวที่เสานะ
ข้างหลังตรงเสาอ่ะนู่นเนี่ย
โอ้ลูกพี่ยิงทีเดียวตายเลย
บายบายลูกพี่แล้วลูกพี่ไม่ได้แล้ว
เดินไปแล้วลูกพี่
บูตึงมาแล้วบูตึงมาแล้ว
แตกแล้วกลับมากลางเลยนะ
ลูกพี่หมดหลอดแล้วมาแล้วกลับฐานแล้วลูกพี่อ่ะ
มันก็มานี่แล้วดิ
เขาหายไปว่ะเขากลับไปหาผู้แก่วะ
ไม่
แต่ทางนี้หมดแล้วทางนี้ดันไม่ได้
ฝั่งผมจะต่อโยกนี้เลย
มาขาวเขามาขาว
เขาอยู่เสาขาว
มาขาว
ผมอยู่
มาล่อพวกผมแล้ว
เตะเขาเลยเดือกัน
ใครมาขอเข้ากิวตอนนี้วะเนี่ยไอ้แบ็คแจ็ค
ไปยังอยู่อยู่วะกลับมาเล่นเหรอเนี่ย
เป็นรั่วเลย
เอาไหนโดนบ้าง
ผมอ้อมหลังผม
เจ้า
อุ้ย
ระเบิดลูกพี่ระเบิดลูกพี่
อ๋อตกใจเลยเมื่อกี้1.5 ล้านหรือ150,000วะไม่ทันมอง
เห็นวับเดียวอ่ะ
<laughs> อุตส่าห์ลำเต็มที่จะกระโดดเข้าอยู่แล้วเชียวอ๋อลูกพี่มาโอเค
โอเคครับเดี๋ยวเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจ้องให้ถ้าเขากูกันมากลางสามทอราชก็ไปเอาสีม่วงขึ้นมานะแก๊งเดิม
ไม่ได้ต้องลำไปก่อน
เจโบครับเจโบอยู่ไหมเอ่ย มากลางไอ้โจไม่ใช่
อยู่เธออยู่
ลูกพี่ยังอยู่ขวาลูกพี่อยู่ขวาพี่เบิร์ดไอ้ลูกพี่ยังอยู่ขาวอยู่เลยลูกพี่อยู่ขาว
เอ้ยลูกพี่ตามมาแล้ว
พินนี่อะพิน
โอ้ไม่ได้งั้นต้องอ้อมหลังว่ะ
พินต้องอ้อมหลังปลาลอน
เจโบจ๋า
อุ้ย
เธอจะให้ฉันทำอะไร
จะให้เจโบวิ่งไปที่สีเขียวไปดูคุณดาราไปทีว่ามีอะไรใครอยู่ไหมถ้าไม่มีใครก็ฮิวเลือดมันขึ้นมาหน่อย
โอเค
กูไม่ตายกูไม่ตาย
โอ้ยไม่ได้ ผมคนเดียวอ่ะต้องเสาไม่มีใครมาเลยอะ
มาไม่ถึงนี่ลูกพี่ดักอยู่กับโนเนีย
วาร์ปครับ
วับออกข้างนอก
วาร์ปตะวันออกอ่ะแล้วก็เข้าหลังเลย
เข้าผมมาฮิว
ยืนลูกพี่ไว้ยืนลูกพี่ไว้พี่แก่ถอยถอยถอยผมไป
ผมรถมันไอ้เปียสมิธ
โนเนียมันมาช่วยว่ะร้อยลูกพี่ร้อยตุ๊บป่องผมยื้อไม่ไหวโอ้โหสองคน
มีคนไหมครับเจโบทางฝั่งเขียว
เขียวไม่มีคนค่ะหนูฮิวอยู่
โอเคฮิวไป
พี่ต่ำอ้อมหลังไว้นะผมล่อลูกพี่ไว้ตรงนี้นี่ใบไปแล้วใบไปแล้วเขาเล่นลิตเติ้ล <laughs> ดูเลยว่ะหมังหลังใจคอทำด้วยอะไรลูกพี่ไปไหนใบยังวิ่งอีก
รถระเบิดสวย พี่โดน
โน่นนี่จะมากลางแล้วลูกพี่มากลาง
จะได้คืนแล้วว่ะสีม่วงจะได้คืนแล้ว
เสียโป้มาไงเนี่ย
ไอ้ดูมากลางเว้ยไอ้ดูมากลางมันทัน
SP เสียโป้
มาไงมาตรงกลาง
โนเนียตันลอยระเบิดไปไหน
เอ๊ะลูกพี่อยู่กลาง
โอเค
หนีมากลางอย่างแล้วลูกพี่นี่
เดี๋ยวมีมา6 คนแล้วค่ะ
ฮิวขวาหน่อยฮิวขวาหน่อยฮิว
เจโบไปกี่คนนะครับ
เดี๋ยวมีมา6 คนแล้วเราไม่มีเลย
เป็นคิวอะไรครับ
คิวดีค่ะ
คิวดี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงวิ่งอยู่ควบม้าอยู่ควบม้าอยู่
เจโบทิ้งสีเขียวแล้วมาฮิวสีขาวครับ
โอเค
มาแล้วเขียวมาช่วยแล้ว
เขียวแล้ว
อะไรเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
ตอนนี้ลูกพี่อยู่ไหน
ตรงกลางตรงกลางไปแล้วมั้งยังอยู่กลางอยู่
ต่อคนเดียวไหวใช่ไหม
ลอยจะต่อไหวคนเดียวอ่ะ
โอ้ยหมดแล้วเคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเสาเนี้ยเคลียร์หมดแล้ว
สุดยอด
กลางลูกพี่อยู่ตรงกลาง
โอ้โหโดนทีเดียวแตก
ยิงเสาหน่อยยิงเสาหน่อยครับแต่เด็กเลี้ยงวัวเบลยิงเสาหน่อย
โบ๊ะลอยไปดิลูกพี่ ลอยไป
ตรงกลางตรงกลาง
ลอยไป จะแตกลูกพี่จะแตกแล้วลูกพี่จะแตกแล้ว
อะไรแตกวะพูดดีๆดิ
ไม่แตกเขาเลื่อนมาจากไหน
ขอคลิปตอนแตกด้วยค่ะ
พี่แกอยู่ไหนครับ
อยู่กลางอยู่กลาง
ขอเขามาแตกหน่อยเจ้าเจ๊
ขอคลิปด้วยค่ะ
เอาอย่าไปเล่นข้างบนมันต้องเสา
โดนเนี้ยแตก
ไปแล้วไปแล้ว
พวกไอ้โจตีอยู่มันก็ต้องเสาอยู่มายืนฮิวไม่ได้
ตอนนี้นิ่งแล้วนิ่งแล้ว นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว
มีไข่ใหญ่
ไปไหน นิ่งแล้วลูกพี่นิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
นอนแล้ว
เรียบร้อยเอาโจ
เอาความคิดพวกมึงโดนหมายหัวกันแน่พวกมึงอะ
ไปไหน
โอเค
หวานเจี๊ยบเลยครับ
นักข้างนอกใครอ่ะ
ฮิวขาวที่ผมเห็น ได้คนนึง
ไอ้ผีถือร่ม หมาเทพอยู่
น่าจะเปลี่ยน
หมาเทพมาแล้วนะเข้ากลาง
ครับ
บนกาว
เขาเดินเข้ากลางไปแล้วไล่ skill รอไปแล้วด้วย
โบ๊ะ
โอเคระเบิด ไข่เขามาจุกจิกกับกูข้างหลังวะเนี่ย โอ้ยหนู
เดี๋ยวหลับ
เอาลูกพี่กัน
ใบ
เข้าหลัง ตัดฮิวให้ตัดฮิวให้ตัดแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โบ๊ะ
ไปแล้ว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 
อุ้ยดูชื่อ โอ้โหไม่ใช่โถย ไข่ว่าซูซี่
ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง เอาโจก่อนเลยโจใบ
เฮียโดนพิตายืนแข่งมันกระเจียวเลยไม่ทำเฮียอะไรเลย
โอเคหมาเทพมาแล้ว
เจโบโดนตีเหรอจ๊ะ
ถอยออกเขาจะระเบิด
แล้วก็
เจโบอยู่สีอะไรนะเจโบอยู่สีอะไรนะ
ขาว
ไปแล้วไปแล้วหาเทพแล้ว
เจโบทิ้งขาวแล้วเจโบมาผมตรงกลางช่วยผมฮิวตรงกลางหน่อย
แต่ทีแล้วแต่ทีเยอะ
โอเค
ต่อใบแล้วต่อเขาใบแล้วบอแบะแล้วบอแบะนิ่งแล้วโอ้ยลดเลือด
โดดใส่มหาเทพแล้ว
ทุกอย่างเอาทุกอย่างไม่ต้องตัน
ตัดฮิวมหาตัดฮิวมหาเทพนะ ตัดแล้วตัดเลย
เอาต่ำค่านัวเนียที
มันบ๊อบแบบบ๊อบแบบไปใช่ไหม
เขายืนทำอะไรกันตรงนั้นวะน่ะ
ลอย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 แล้วลูกพี่ลอย
แล้ว
สตันลง
กูดาวลูกพี่ไปแล้ว
ลงแล้วใบดิ อยากได้ยินเสียง
ตัดฮิวแล้ว
ร้องจังเลยอ่ะ
นี่ไงเลยไม่เข้าดิสนั่งโอดควรอยู่ว่าเอ้ยตีไม่เข้าเลยวะอะไรนั่งอยู่คนเดียวนะ
ผมไม่ได้พูดอะไรนะครับ
แต่ไม่ห่วงผมอัดคลิปอยู่
โดนแน่มึงไม่ได้ทรัพยากรกันแน่แถวนี้
<laughs>
ตายบ่อยไม่เป็นไรวิ่งไปเกิดแต่ขอให้ลูกพี่ลอยแค่นั้นน่ะสะใจ
มันอยู่ไหนวะนูเนียมันหายตัวแบบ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 อยู่เนี่ย
มันอยู่หลังเสาเนี่ย
มันหายตัวดิ
แต่ก็หายตัวกับเขาดิ
ไม่ทัน
หายตัวตู้เขาอยู่เนี่ย
ยักษ์ขาว
โดนสตันอีกแล้วเนี่ยตายอีกแล้ว
ข่าวโดน
ไม่เป็นไรไม่ผมไอเสานี้ผมอยู่
โอเคโอเคงั้นผมตีตรงกลาง
ลูกพี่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 จะแตกแล้วลูกพี่จะแตกแล้วแตกแตกหนี
ไม่แตกดิ
หนีไปไหน
ตีอยู่
เอาให้แตกดิเอาให้แตกดิ
2 วิ 1 วิ ปึ๊บ1 วิอะไรตายอ๋อ1 วิตาย
โอ้เราตาย อะไรวะ
ระยะขาวเพื่อนระยะขาว
โอเคครับ โอ้ยฝ่ามือ
เจอฝ่ามือยูไลเข้าไป
พยัคฆ์ขาวมาช่วยแล้วครับ
ลอยลูกพี่ลอยเอ้ยลูกพี่ลอยโอ้โหไอ้หนู
เรามาต้องใส่100 วันอยู่แล้ว
โอ้ยหนูไปเกิดใหม่ไปไอ้
ไปทุบอ่ะ
โอ้ยกระเพาะแผลจริงๆเลย
นูเนียแตกแล้วนูเนียแตกแล้ว
ล้ม
แล้ว
ลูกพี่โดนใบเมื่อกี้นิ่งไปเลยนิ่งไปเลย
จริงคนในกิลเราก็นิ่งนะตรงจุดเกิด
ไม่เดินเลย
ไม่เล่น
เขียวจะแตกแล้วบ้าง
โอเคครับ
เดี๋ยวโอเคพอขาวขึ้นเลยครับพอขาวมาหน่อยจะได้คืนย่างสีขาวใครตีอยู่
ตีอยู่ผมตีอยู่
โอเคโอเค
ได้แล้วลูกพี่
ลูกพี่ครึ่งหลอด
ลูกพี่จะตายเลือด
เต็ม หลอด
ตายจะตายเลือดเด้งไว้เรียบร้อยเอาไม่ใช่ลูกพี่อีกโอ้
ตัดฮิวแล้วตัดฮิวแล้วตัดฮิวแล้ว
สวยสวย
เออ
เอ็กซ์สมิธอีกเอ้าไม่ใช่ลูกพี่เลยโอ้โห
ใครโตะใครโตะ
อุ้ย <laughs> กระบี่นี้แม่งบินอยู่เอาดาบฟาดหล่นเลย แม่งล้มลงมาแบบเหมือนนกร่วงอ่ะ โหเขาเริ่มมาเยอะแล้วว่ะ แล้วไง
ไอ้หนูไอ้หนู
เอาไอ้หนูหน่อยดิ
ไอ้หนูดิ
สีขาวใช่ปะ
เอ้าอ๋อไอ้บอกแคร์มาอยู่กิลดีแล้วเหรอ ออกมาช่วยกัน
มาช่วยดิ
โอเค
พี่ที่บอกจะแตกแน่ใช่ไหม เพิ่มเลือดให้ขาวแก๊งก่อน ผมมาเพิ่มเลือดให้แล้ว
หนูหนูไปเถอะ
นัวเนีย ขอยิ้วหน่อย
นูเนียใบอยู่ใบอยู่ใบอยู่ใบนูเนียอยู่
เฮ้ยเราจะแตกสองเสาแล้วเนี่ย
ทีมพี่แก่พี่ต่ำเต็มตัวนะ สีเขียวสีเขียวสีเขียวแตกแล้วไปเอาคืนมาถ้าแตกแล้ว
เล่นก่อนเลยขี่บอร์ดมาเลย
คิวแตกแล้วเราตีคืน
บอร์ดมาเลย
ผมอยู่ขาวอ่ะ
เออผมเดี๋ยวผมวิ่งไป
ได้อยู่ขาวเพิ่งตีขาวขึ้นแตกมาเลย
ได้มา
ผมโดนจดอยู่แป๊บนึงปึ๊บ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 
แก๊งบาลอน
ขาวจะแตกอีกรอบแล้วเนี่ย
เยอะอยู่พยายามเยอะอยู่
ขาวมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
เป็นสองกิวหรือกิวเดียวกัน
สอง
กิวดีกิวดีกิวเดียว
กิวพวกนั้นคือเขาโยกกิวออกจากจอมาเลยไง
แยกเลย
มหาเทพ
เขาย้ายมาอยู่ดีกัน
หลับไปแล้ว
เดี๋ยวเขาจะมากลาง
มหาเทพอยู่กลางแล้วเมื่อกี้ตายไปแล้ว
บาลอนพี่แก่พี่ตามเต็มตัวไปเขียวพี่ตายพี่แก่พี่ตามบาลอนไปเขียว
โอเคครับแป๊บนึงแล้วผมเยอะทางนี้
เขียวขึ้นมาสองอันสองกันคิวขึ้นมาคิวขึ้นมาให้เตรียมตรงกลางตรงกลางเตรียมตัวเลยเขาจะมาตรงกลางแน่
ถมกลางเขาถมกลางแล้วนะ
ไปตีสีข้างขึ้นมามาสิลูกพี่นำมาเลยนะนั่นไงลูกพี่เล่นที่ฟอร์ดเลยด้วยโอ้ยขอเสาขึ้นมาด่วนๆพี่มาพี่มาไม่ยอมตาย
ลูกพี่โดนตัดเลือดตาย
พยัคฆ์ขาวเหลือคนเดียวเหรอ
เขียวได้คืนแล้วครับ
เดี๋ยวได้คืนแล้ว
โอเคผมโยกไปขาวเลยนะ
ฮิวเลยฮิวเลยเดี๋ยวผมรอฮิวกันก่อนเลย
เขียวน่าจะยังไหวกันอยู่นะตี้ที่มันจะมาเติม
ไหวอยู่ผมอยู่ตรงนี้
โอเค
ผมกำลังไปข่าวนะผมกำลังไปข่าว
ได้ครับได้ครับ
หลับ
กลางเยอะนะ
กลางพวกไอ้หนูอะ
ลูกพี่อยู่กลาง
ใครวะเด็กในงัวฮิวหน่อยโอเคฮิวเสาหน่อยครับฮิวเสาหน่อยฮิวเสาหน่อยเด้อ
ตีลูกพี่ไม่เข้าอ่ะ
ตะตองนะ
ข่าวที่ข่าวเหรอ
ใช่ต้องการคนช่วยข่าวนิดนึงครับผม
พี่ว่า
ข่าว
มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ตีไปไปแล้วผมตีกลางไว้
ข่าวก็ได้
ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเราตายไม่พัก
เดียวอ่ะ
ไม่พักเลย
ไม่เท่าไหร่นี่หมายถึงพวกเราอ่ะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่หรือเปล่า
เข้าไปทีไรก็เหลืออยู่คนเดียวทีเลย
ขอสักสี่ห้า
อ้อมดีกว่า
อ๋อขาวไม่มีใครเลยเหมือนแบบโดนพวกโดเนียตัด
โอ้โหอ้อมไม่ได้ด้วย
มาขาวมา
ผมอยู่ข้างในขาวผมอยู่ข้างในนะ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ไม่ได้แล้วลง
กล้วยเบคอนแม่งมาเจอไอ้นี่ทีเดียวแม่งจะแตกอยู่นะ
โอ้โหเหี้ยลูกพี่เข้าใกล้ไม่ได้ตายเลย
ขาวคือต้องสัก
กลางเลือดไม่ลดเลย
คนสองคนตอนนี้เราไม่มีใครอยู่ขาวเลยโดนดัก
มานี่มาแล้วนี่
ผ่านนัวเนียไปเลยอ่ะไม่ต้องไปเล่นกับมันไปเล่นตรงเสาอ่ะเนี่ยผมโดดเข้ามาใส่เสาเลย
คือมันไม่ให้ไปอะดินวันเนี้ย
ต้องเป็กบาร์ข้ามมาเลยมาเล่นในเสาโอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักไม่ได้ล้มว่ะผม
นัวเนียมันข้างแล้วพี่
ผมอยู่คนเดียวในเสาแล้วว่ะ
เข้าพร้อมกันไหมเข้าหรือยัง
มา
ยังไม่ได้หรอ
เราอยู่ตรงบอลเกิดเนี่ย
โอเควิ่งผ่านไปเลยนะถ้ามันตีล้มเราก็ spacebar ผ่านไปเลยเข้าไปเรื่องในเนี่ยเข้าไปลึกๆ
เล่นใน iPad โหล
อ๋อ ขอโทษครับ
พี่ตามพี่แกข่าวไม่ได้ไหมไม่ได้มาขอกลางเลยดิตีลูกพี่ไม่ได้มันลืม3 คนแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะเสียกลางเพราะมา2 นาทีละ
มาลันมาลันมาลัน
กลางนะ
ทุกคนมารวมกลางครับมารวมกลางครับมารวมกลาง
ปึ๊บ ไม่ต้องฮิว
เพราะถ้าไม่มีแกงพวกพี่ตามพี่แกตีลูกพี่ไม่ลง เด็กเอาล้มเด็กเอาล้ม
ไปไหนลูกพี่ขึ้นพิวขึ้นพิวเหรอขึ้นพิวเหรอขึ้น
เดโบฮิวแถวหนักๆเลยนะครับผม
ไม่ต้อง
แตกลูกพี่จะแตกลูกพี่จะแตกลูกพี่จะแตก
แตกแตก
สวย
แตก แตก
หนูแตก
โอเค
คุณกาวไปเกิดใหม่ บึบ บึบ
30
ตัดให้หมดเลยตรงกลางมหาเทพมาแล้วเดี๋ยว skill slow ให้ slow แล้ว slow แล้วลอยตัดฮิวไป โฟกัสเลยครับ รอเขาลง
ก่อนลูกพี่แล้วรถก่อนลูกพี่แล้วรถก่อน
เหลือ1 นาทีนะเขาจะถ่วงกลางอย่างเดียวนะ
เอาลูกพี่เอาลูกพี่เอาลูกพี่แตกจบลูกพี่แตกจบ skill ใส่
slow slow แตก
แตกแตกลูกพี่แตกลูกพี่แตก
บึบ
สวย
เขาโถมกลางแน่นอน
เลย ปั๊มเลือดขึ้นมาเทโบ
เดี๋ยวลูกพี่น่าจะมา
ตอนนี้ขอหนึ่งตี้ไปขาวหน่อยดิ
มาเดี๋ยวผมไปด้วย ไปหนูตาย เพราะขาวมันแช่เลย
โยกขาวไปเลย
ไปของเราไปขาวเราไปขาวเชื่อ
มาแล้วครับ
30 วิ
ไม่ต้องใจจัดเลยไม่ได้เสาเลย
ต้องตีคนไปขาวไม่ต้องตีคน กดล็อกหัวเสาอย่างเดียว
ได้ข่าวด้วยได้ข่าวด้วย20 วิ
โอเคล้ม
ให้ลูกพี่คุยไม่ได้เลยอย่างนั้นแหละ
ขาวครึ่งหลอดขาวครึ่งหลอดตีขาวขาวหน่อย
โนเนียกับขาวนะ
โอเค
โอเคแล้ว
ขาวนิดนึง10 วิ โอ้สวยครับแล้วคราวนี้กันเลย
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เดี๋ยวพวกพี่มาบอกเขาบอกไม่เอาสักทางเลยเหรอครับอะไรกันนะ
อ่ะฮะ
โอ้ assist เพียบเลยกู
ไม่เท่าไหร่เลยลูกพี่พวกผมยังเสียวกว่าเยอะนะ
อ๋ออ่ะฮะอ่ะฮะ
เอาพี่หมายมาคอยฟังแล้วผิด
อ๋อส่งเรื่องบัญชีมาแล้วกัน
แทงดาบมันมากค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมพี่ อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวให้ความมันโอนให้ อ่าฮะ